แม่ครับ ตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหม โมสบายดีนะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง น้าเขาก็คอยดูแลโมเป็นอย่างดี โมรู้ครับ ว่าโลกใบนี้ไม่ได้อยู่ได้เพราะความรัก แต่มันอยู่ได้ด้วยความเกลียดชังกัน อิจฉากัน และคอยใส่หน้ากากใส่กัน แม่รู้ไหม ว่ากว่าจะหาคนที่จริงใจสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ โมไม่เคยคิดจะโกรธแม่เลยนะ ที่แม่ตัดสินใจแบบนั้นนะ โมเองก็เพิ่งจะรู้ ว่าการเป็นผู้ใหญ่มันจะต้องเหนื่อยขนาดนี้ โมขอโทษนะ ที่ทำให้แม่ลำบากอะ โมคิดถึงแม่นะครับ
อยากให้เธอมาอยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ